นะคะสิ่งหนึ่งที่พี่จะ challenge น้องๆทีมนี้เนี่ย พี่จะถามเสมอว่า พวกคุณอ่านใบประเมินผลพนักงานครบ 100%ไหม
อ๋อครับ
พวกคุณ design course learning training เนี่ยจากอะไร
พี่น้อง HRD อาจจะมี challenge หนึ่งคือรู้สึกว่าองค์กรเนี่ยโอ้โหมีคอร์สออนไลน์จาก vendor มากมายเต็มไปหมดนะครับนะแบบว่าคอร์สจาก
ใช่
internal หรือบางองค์กรที่เป็น international company ก็มีคอร์สที่มาจากเมืองนอกมากมายเต็มไปหมด
ใช่
แต่ประเด็นคือพนักงานในองค์กรไม่หิวความรู้ครับพี่จิ๊ด
อืม
อันนี้ เป็น challenge หนึ่งของพี่น้องชาว HRD พี่จิ๊ดพอมีคำแนะนำไหมครับว่าทำยังไงให้คนในองค์กรเนี่ยแหมหิวความรู้
สมัยก่อนเขาเรียกว่า Training Manager นะ
ครับ
สมัยนี้ก็เรียก Human Resource Development
ครับ
สิ่งหนึ่งที่พี่จะ challenge น้องๆทีมนี้เนี่ย พี่จะถามเสมอว่า พวกคุณอ่านใบประเมินผลพนักงานครบ 100%ไหม
อ๋อครับ
พวกคุณ design course learning training เนี่ยจากอะไร
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าในใบประเมินผลเนี่ยถ้าเราทำให้มันเป็น integrated system
ครับ
นะคะใบประเมินผลIDP Development Program
ครับ
ของแต่ละคนนะคะ
ครับ
ซึ่ง มันต่อยอดมาจากคะแนนประเมินผล แล้วก็สร้างโอกาสในความก้าวหน้า
ครับ
ถ้าเราทำให้มันสานเป็น system เดียวกัน
ร้อยเรียงกัน
ถูกแทนที่ว่าเอาไปจัดคอร์สตามคนนี้
ครับ
request หัวหน้า request แต่มันเป็นสิ่งที่มันออกมาจากหัวหน้าคุณประเมินคุณได้เท่านี้
ครับ
แล้วเขา expect ให้คุณพัฒนาตรงนี้
ครับครับ
และตอนที่คุณประเมินตัวเองคุณก็บอกว่าคุณอยากเรียนรู้อันเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันมา สอดรับกันประสานกันนะคะเป็นเรื่องเดียวกัน
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราสามารถจะไปติดตามจากการประเมินผลปีหน้าอีกได้
ครับ